อาม่าดูมีความสุขกับต้นรวงผึ้ง ว้าว น่ารักเชียว โอ้ พื้นที่เล็กแค่ไหนก็เป็นพื้นที่สีเขียวได้ ดูนั่น สวนแนวตั้ง New Look Good Chic ออฟฟิศสุดเท่โอ้นี่มันคอนโดสูงขนาดนั้น ยังมีต้นไม้ มีสวนหย่อมสดชื่นทีเดียวครับ มีผักกินได้ด้วยหรือนี่ โอ้ แม่สาวน้อย ขอกินหน่อยครับ
เอาไปเลยค่ะ
ไม่ว่าจะที่ไหนใครๆ ก็สร้างพื้นที่สีเขียวได้เพื่อสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หนึ่งกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เตรียมกลับมาพบกับสองคนข่าวที่คนไทยคุ้นเคย ต้นแบบการเล่าข่าวที่ย่อยได้ง่าย ได้อรรถรสครบประเด็นที่คนไทยต้องรู้ กนกรัฐวงศ์สกุล และธีระธัญไพบูลย์ในรายการเช้าข่าวเข้ม เข้มกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ นั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ซึ่งถ้านับจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าทรัมป์ลงจากตำแหน่งไปได้เดือนกว่าๆแล้ว ขึ้นชื่อว่าทรัมป์เนี่ยย่อมไม่อยู่แบบเงียบๆแน่นอนนะครับ ทรัมป์ก็ยังเป็นทรัมป์อยู่วันยังค่ำ แล้วก็คงจะตามหลอกหลอนผู้นำคนปัจจุบัน อย่างโจไบเดนไปตลอดช่วง สี่ ปีนี้ครับ ทีนี้มาดูช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาครับ หลังจากเกิดเหตุผู้ชุมนุมที่เป็นผู้สนับสนุนของทรัมป์ไปบุกยึดอาคารรัฐสภานะครับ มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีตำรวจเสียชีวิตไป แล้วก็มีผู้ชุมนุมตอนนี้ถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้วกว่า สามร้อย คน เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเราเห็นทรัมป์รอดนะฮะ การถูกถอดถอนรอบสองโดยวุฒิสภาไปได้แบบฉิวเฉียดนะครับ จากข้อกล่าวหาไปปราศัยยุยงปลุกปั่น เดือนกว่าๆที่ผ่านมาทรัมป์ก็เหมือนจะเงียบเป็นพิเศษครับหนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือการที่ทรัมป์ ถูกแบนจากสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter รวมไปถึง Facebook ทรัมป์ก็เลยไม่มีช่องทางในการสื่อสารกับ คนหมู่มากนะครับท่ามกลางกระแสข่าวหลากหลายครับตั้งแต่ว่าเอ๊ะหลังจากลงจากตำแหน่งไปทรัมป์จะทำอะไรต่อไปนะครับนอกเหนือไปจากความเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีแล้วนะครับการตั้งพรรคใหม่ จะออกจากพรรคริพับลิกันไปตั้งพรรคที่มีชื่อว่า Patriot Party หรือว่าพรรครักชาติไหมหรือว่าจะยังคงอยู่กับพรรคริพับลิกันต่อไปแล้วก็ลงชิงชัย ในการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนกว่าๆนี้ทรัมป์ก็เงียบๆนะฮะมีออกเป็นแถลงการบ้างมีทักทายผู้สนับสนุนตามถนนหนทางบ้างหรือไม่ก็มีการไปโฟนอินนะครับเข้าไปในรายการข่าวของช่อง Fox News บ้างนะครับแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในที่สุดฮะทรัมป์ก็ comeback นะกลับมาแล้วอย่างเป็นทางการครับที่ผ่านมาถือว่ามาแบบไม่เต็มตัว มาแบบไม่เป็นทางการ คราวนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับทรัมป์กลับมาอย่างเป็นทางการ ด้วยการขึ้นเวทีกล่าวปราศัย ในการประชุมใหญ่ของผู้ที่ เรียกว่ามีแนวคิด อนุรักษ์นิยม หรือถ้าพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการประชุมของผู้สนับสนุนพรรคริพับลิกันนั่นเองนะครับที่มีชื่อเต็มๆว่า Conservative Political Action Conference หรือตัวย่อ ซี แพค ครับ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับถือว่าเป็นงานรวมตัวกันของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคริพับลิกันที่ ใหญ่ที่สุดนะครับก็ใหญ่พอๆกันกับการประชุมใหญ่ของพรรคแล้วก็ปีนี้นะฮะจัดขึ้นที่เมืองออร์แลนโดของรัฐฟลอริดาก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับจากรีสอร์ทมาอาลาโกซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยปัจจุบันของทรัมป์ทรัมป์เนี่ยพอลงจากตำแหน่ง ไม่ได้กลับไปที่นิวยอร์กนะครับไม่ได้ไปอยู่ที่ทรัมป์ทาวเวอร์ทรัมป์ย้ายมาอยู่ที่รีสอร์ทมาอาลาโกที่ฟลอริดาเป็นการถาวรย้ายทะเบียนบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แทบทุกวันเลยฮะก็จะเห็นทรัมป์เนี่ยเดินทางจากรีสอร์ทแล้วก็ไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟส่วนตัวของตัวเองนะครับเอาละครับในเมื่อทรัมป์ comeback มาแบบนี้ return มาอย่างนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับสำหรับรายการวันนี้ว่าทรัมป์เนี่ย พูดอะไรไปบ้างในสุนทรพจน์ครั้งแรกหลังจากกลับมาอยู่ในสปอตไลท์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ สปีชหรือว่าสุนทรพจน์ของทรัมป์นั้น ถือว่าก็เป็นมาตรฐานทรัมป์ครับยาวฮะไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง อย่างสุนทรพจน์คราวนี้หลังจากที่ทรัมป์ดูเหมือนจะอัดอั้นตันใจมานานใช้เวลาในการพูดครับประมาณเก้าสิบนาทีหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวมาไล่เรียงกันครับว่ามีประเด็นอะไรกันบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยทรัมป์ก็ให้คำมั่นครับว่าจะช่วยพรรคริพับลิกัน ในการ เอาเสียงข้างมากทั้งสภาล่าง ก็คือสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็สภาสูงก็คือวุฒิสภา กลับคืนมานะครับในการเลือกตั้งกลางเทอมในปีหน้าที่สส หนึ่งวาระอยู่สองปี ทุกๆสองปีก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั้งสภาในขณะที่สวก็จะมีการเลือกตั้งหนึ่งในสามของสภาประมาณสักสามสิบกว่าคนในทุกๆสองปีนะครับหลังจากที่ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาคือพรรคเดโมแครตได้เสียงข้างมากหมดทุกสภานะครับทรัมป์ก็บอกเลยว่า จะเอาทั้งสองสภากลับคืนมารวมไปถึงอาจจะนำ ประธานาธิบดีจากพรรคริพับลิกัน กลับไปยังทำเนียบขาวด้วย แล้วก็มีการพูดแบบ เอ่อตบมุกนะครับบอกว่า ถ้ามีประธานาธิบดีจากพรรคริพับลิกัน กลับไปสู่ทำเนียบขาวจริงๆ ตัวเขาเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครนะ ใครกันนะที่จะเป็นประธานาธิบดีแห่งพรรคริพับลิกันคนนั้นนี่นะฮะพูดไปก็เสียงสูงไปแล้วก็มีการ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับก็คงจะพูดถึงตัวเองนั่นแหละนะว่าถ้าเกิดจะมีใครเป็นตัวแทนพรรคอีกสักครั้งหนึ่ง ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของโดนัลด์ทรัมป์คนอื่นคงจะสู้เขาไม่ได้ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ฟังว่าทรัมป์เองไม่ได้ใช้เวทีนี้ ในการประกาศ ลงชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแค่การพูดแบบเปรยๆหรือว่าหยดหยอดความเป็นไปได้เท่านั้นเอง ถ้าเกิดจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการคาดว่าอย่างเร็วที่สุดก็คงจะภายในปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้านะครับ ขณะเดียวกัน ถึงแม้ทรัมป์เนี่ยจะให้คำมั่นว่าจะช่วยสส สวพรรคริพับลิกันทุกคนที่ กำลังจะลงสู้ศึกเลือกตั้งเพื่อนำเอาเสียงข้างมากกลับมาแต่ก็มีสมาชิกสภาคองเกรสพรรคริพับลิกันประมาณ สิบเจ็ด คนด้วยกันที่ทรัมป์เนี่ยดูจะไม่เผาผีนะฮะยังคงจองเวรครับสส สิบคนแล้วก็สวเจ็ดคนที่โหวต ร่วมถอดถอนเขากับพรรคเดโมแครตนะฮะ ในการกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยทรัมป์คือเอ่ยชื่อ ทีละคนทีละคนทีละคนเลยครับ พูดถึงสวก็ไล่มาทีละชื่อพูดถึงสสก็ไล่มาทีละชื่อว่าใครบ้างที่ทรัมป์พูดเหมือนกับว่าทรยศหักหลังเขาเนี่ยนะครับพูดชื่อหนึ่งไปคนที่ฟังอยู่ในงานที่เป็นผู้สนับสนุนเขาก็โห่ไปเนี่ยนะครับและทรัมป์ก็บอกว่าสุดท้าย ให้เอาคนกลุ่มนี้เนี่ย กำจัดมันออกไปซะนี่นะฮะเหมือนกับว่าถ้าไม่สนับสนุนเขาก็ออกจากพรรครีพับลิกันไปเลย แล้วก็พูดในลักษณะถึงกับว่า ถ้าเกิดคนเหล่านี้ยังคง มีการลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบ primary ของพรรคต่อไปคือในการเลือกตั้งขั้นต้นภายในพรรคด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ เขาจะไปสนับสนุน ผู้สมัครคนอื่น ที่เสนอชื่อ ชิงเป็นตัวแทนพรรคในเขต หรือว่าในรัฐเดียวกัน คือจะไปหนุนคู่แข่งเพื่อให้มาคว่ำในการเลือกตั้งขั้นต้นภายในพรรคไม่ให้คนเหล่านี้ ได้อยู่ในสภาคองเกรสอีกต่อไปเนี่ยนะฮะทรัมป์จองล้างจองผลาญขนาดนี้กันเลยทีเดียวนี่นะฮะทรัมป์เองประกาศเลยฮะว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยถ้าเป็นรีพับลิกันพันธุ์แท้ต้องหนุนหลังเขาเนี่ยนะครับคนที่เป็นศัตรูกับเขาภายในพรรคก็มีแค่ไม่กี่คนเป็นพวกนักการเมืองมืออาชีพที่อยู่ในกรุงวอชิงตันดีซี แล้วก็มีการเอ่ยชื่อถึงสวคนหนึ่งฮะที่ถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในพรรคอยู่เป็นสวมาก็หลายสิบปีแล้วก็เป็น หัวหน้าหรือว่าเป็นประธานสวอดีตเสียงข้างมากแล้วปัจจุบันเป็นเสียงข้างน้อยนะครับก็คือนาย มิชแมคคอนเนลนะครับนายมิชแมคคอนเนลเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ สงบปากสงบคำพอสมควรไม่ค่อยพูดเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อื้อฉาวอะไรก็ตามเกี่ยวกับทรัมป์ ก่อนหน้านี้มีการจับตาว่ามิชแมคคอนเนลเนี่ยจะโหวตเพื่อถอดถอนทรัมป์ไหมสุดท้ายก็ไม่ทำนะครับแต่ใช้การ ปราศัยหรือว่าการพูดในสภาแทนนะครับการอภิปรายนะบอกว่าเอ่อทรัมป์เนี่ยถึงแม้ว่าตามรัฐธรรมนูญเขาจะไม่เห็นด้วยในการถอดถอนแต่ทรัมป์ ก็ถือว่ามีส่วนรับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะในแง่ศีลธรรมต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่มีการไปบุกยึดสภาเมื่อวันที่หกมกราคมแล้วก็มีการกล่าวโจมตีทรัมป์แบบเรียกว่ารุนแรงพอสมควรนะครับหลังจากนั้นทรัมป์ก็ออกเป็นแถลงการณ์โจมตีนายมิชแมคคอนเนลกลับไปมาขึ้นเวทีล่าสุดทรัมป์ก็มีการเอ่ยชื่อเนี่ยแหละฮะบอกว่าคนที่เป็นศัตรูเขามีอยู่ไม่กี่คนแล้วก็เอ่ยชื่อของมิชแมคคอนเนลขึ้นมา ปรากฏว่าผู้ชมเนี่ยนะฮะคราวนี้นี่โหหนักเลยนะครับก็เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันว่าปกติแล้วในงานที่เป็นการรวมพลกันของคนที่เป็นฝ่ายริพับลิกันหรือว่าอนุรักษ์นิยมอย่างงาน ซี แพค แบบนี้ แทบจะไม่มีใครพลาดงานใหญ่ๆขนาดนี้นะครับแต่ปีนี้เนี่ย หลายคนฮะไม่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นอดีตรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ที่เรียกว่ายอมขัดคำสั่งทรัมป์ในการรับรองให้ไบเดนเป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง มิชแมคคอนเนลเองหลายปีที่ผ่านมาก็มาร่วมงานแต่ปีนี้ไม่มาครับหลังจากที่แตกหักกับทรัมป์ไป ลิสเชนี่ครับเป็นสสแล้วก็เป็น ลูกสาวของอดีตรองประธานาธิบดีดิกเชนีในสมัยของจอร์จ ดับเบิลยู บุช แล้วก็เป็นสสหนึ่งในสิบคนที่โหวต ลงมติเพื่อถอดถอนทรัมป์ก็ไม่เดินทางมาเช่นกันแต่กลายเป็นว่าต่อให้ไม่เดินทางมา แมคคอนเนลเองครับก็ให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าเอาจริงๆนะนักข่าวถามนะครับว่าถ้าเกิดสุดท้ายเลยเนี่ยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ ทรัมป์กลับมา เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันอีกรอบหนึ่ง แมคคอนเนลจะสนับสนุนทรัมป์หรือไม่ แมคคอนเนลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย ยังเหลือเวลาอีกพอสมควรอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วทรัมป์เป็นตัวแทนรีพับลิกันจริงๆตัวเขาเองพร้อมที่จะสนับสนุนตัวแทนพรรคไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ หรือว่าจะเป็นใครก็ตามอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนนี่นะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งฮะที่ถือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทรัมป์ภายในพรรครีพับลิกันก็คือนายมิตต์รอมนีย์ครับ นายมิตต์รอมนีย์ที่เป็นอดีต ผู้ท้าชิง ประธานาธิบดีในปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นสวรัฐยูทาห์ ก็ยอมรับเหมือนกันนะฮะว่าถ้าเกิด ทรัมป์เนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของพรรคในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดลงจริงๆยังไงก็ตามทรัมป์ก็คงจะชนะคงไม่มีใครที่จะมีคะแนนนิยมภายในพรรคเหนือทรัมป์ไปได้เนี่ยนะครับคือเห็นไหมฮะต่อให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ขนาดไหนเกลียดทรัมป์ขนาดไหนพูดจาไม่ดีกับทรัมป์ขนาดไหนแต่ว่าในแง่ความเป็นจริงถ้าพูดถึงคะแนนนิยมของทรัมป์แล้วภายในพรรครีพับลิกันยังไงทรัมป์ ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าเกิดไม่มีทรัมป์ ถือว่าคะแนนเสียงปัจจุบันของรีพับลิกันก็จะหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทรัมป์เองครับก็เลยใช้เวที ซี แพ็ค เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือ กระแสข่าว ก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าเอทรัมป์เนี่ยจะไปเปิดตัวพรรคใหม่เป็นพรรคที่สามหรือเปล่าทรัมป์ก็เลยใช้เวทีนี้ประกาศกร้าวเลยนะฮะบอกว่า เขาจะไม่มีทาง ตั้งพรรคใหม่อย่างแน่นอนยังไงยังไง ก็จะยังคงอยู่กับพรรครีพับลิกันต่อไปแล้วก็บอกว่ากระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เป็นข่าวปลอมหรือว่าเป็น fake news แต่เอาเข้าจริง ตามรายงานข่าวหลายสำนักเนี่ยนะฮะ บอกว่าทรัมป์มีการปรึกษาหารือ กับคนวงในใกล้ชิดหลายคนจริงๆนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะไปตั้งพรรคใหม่ นะฮะแต่แน่นอนครับหลังฉากคุยยังไงหน้าฉากก็ อาจจะปฏิเสธก็ได้เนี่ยนะครับคำพูดทรัมป์ก็แล้วแต่ เอ่อถ้าผู้ฟังจะคิดนะฮะว่าสิ่งที่พูดออกมานั้นน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับรวมไปถึงเรื่องนี้ฮะเรื่องของข้อกล่าวหา ทุจริต การเลือกตั้งครั้งมโหฬารที่ทรัมป์อ้างมาตลอดว่าเขาเนี่ยถูกพรรคเดโมแครตแล้วก็โจไบเดนขโมยชัยชนะไปไปโกงการเลือกตั้งนะฮะจากคะแนนการโหวตเลือกตั้งล่วงหน้าทางไปรษณีย์ หลายล้านเสียงทั้งๆที่ในแง่คะแนนดิบเนี่ยนะฮะไบเดนมีคะแนนนำทรัมป์กว่าเจ็ดล้านเสียง ผ่านมาจนถึงตอนนี้ไบเดนเป็นประธานาธิบดีมาเดือนกว่าแล้วทรัมป์เองก็ลงจากตำแหน่งไปแล้ว แต่ตัวทรัมป์เนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมครับยังคงยืนยันแนวคิด โดยยังคงไม่มีหลักฐานใดมา สนับสนุนความน่าเชื่อถือตรงนี้เนี่ยนะฮะว่าตัวเขา ถูกขโมยชัยชนะไป แล้วก็มีการบอกนะฮะว่า ศาลเองเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นศาลระดับไหนก็ตามไปจนถึงศาลสูงศาลฎีกา ที่ ตัวเขาแล้วก็ทนายเนี่ยมีการไปยื่นฟ้องแล้วก็สู้คดี แพ้ไปทุกคดีหกสิบคดีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าศาลไม่อยากจะมายุ่งกับเรื่องการทุจริตต่างหากเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่า บรรดาผู้ชมผู้สนับสนุนทรัมป์ในงานก็ตะโกนกลับไป ต้องบอกด้วยนะฮะว่าผู้สนับสนุนเนี่ยส่วนใหญ่เลยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะฮะเพราะว่าบอกอยู่แล้วนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะฮะที่เขาก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะไปว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดหน้ากากไม่ต้องใส่หรอกเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นแนวคิดของกลุ่ม ฐานเสียงของทรัมป์เลยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ คนเหล่านี้ก็ตะโกนบอกว่าทรัมป์ชนะทรัมป์ชนะเนี่ยนะ แล้วก็ทำให้เราเห็นครับว่าเนี่ยฮะในสังคมอเมริกันแล้วก็อาจจะสะท้อนมาถึงสังคมในแทบทุกประเทศทั่วโลกก็ได้ว่าตอนนี้ แต่ละคนเนี่ยเลือกที่จะรับข้อมูลด้านเดียว เลือกที่จะรับข้อมูลที่ตรงกับ ความคิดของตัวเองโดยไม่สนว่าในข้อเท็จจริงเป็นยังไง จะปฏิเสธข้อมูลหรือว่ารายงานข่าวของฝ่ายตรงข้ามทันทีว่าเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างก็เชื่อข้อมูลในฝากฝั่งของตัวเองแล้วก็ทำให้สังคมมีปัญหาทำให้ แต่ละฝ่ายเนี่ยฝ่ายตรงข้ามกันแทบจะมองหน้ากันไม่ติดที่สหรัฐก็เป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับในขณะที่เดโมแครตบอกว่าไบเดนชนะ ริพับลิกันที่เป็นฐานเสียงทรัมป์ก็ยังคงเชื่อจนถึงทุกวันนี้ว่าทรัมป์ คือผู้ชนะในการเลือกตั้งทรัมป์พูดอีกฮะมีการเสนอเลยนะครับว่าในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในอีกสามปีข้างหน้านี้ วันเลือกตั้ง ควรจะมีแค่วันเดียวไม่ควรจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆหรือถ้ามีการเลือกตั้งล่วงหน้าก็ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองไม่ใช่การ เลือกตั้งล่วงหน้าทางไปรษณีย์ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญนะครับที่มีการวิเคราะห์กันว่าทำให้ทรัมป์เนี่ยแพ้เลือกตั้งต่อโจไบเดนแบบหลุดลุ่ยนะครับคือเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าภาพลวงตาสีแดงซึ่งก็คือคะแนนโหวตในวันเลือกตั้งหลายรัฐที่เป็น swing state คะแนนทรัมป์นำมาก่อน แต่พอเอาคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าทางไปรษณีย์ที่ส่งมาก่อนแต่ยังไม่ได้นับเอามานับทีหลังคะแนนของโจไบเดนของเดโมแครตก็ตีตื้นขึ้นมาจนในท้ายที่สุดก็เอาชนะคะแนนของทรัมป์ไปได้เนี่ยนะครับทรัมป์ก็เลยเหมือนกับเจ็บใจฮะก็เสนอบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมเนี่ยนะฮะ อนาคตเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่ต้องมีการเลือกตั้งทางไปรษณีย์อีกแล้วแต่ทรัมป์ก็ได้แค่เสนอนะฮะคนตัดสินใจจริงๆคือสภาคองเกรสนะครับก็ถือว่าคงจะเป็นไปได้ยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนี้ แน่นอนครับเดือนกว่าๆที่ผ่านมาทรัมป์เป็นอดีตประธานาธิบดีไปแล้วปัจจุบันคนใหม่ก็คือโจไบเดน อดไม่ได้ฮะสำหรับทรัมป์ที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีคนใหม่ซะหน่อยว่าเออเป็นยังไงทำงานเลวร้ายขนาดไหนในความคิดของเขานะครับปกติแล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่ เอ่อถือว่าทรัมป์เองเนี่ยแหวกทุกธรรมเนียมที่เคยมีมาของคนที่เป็นอดีตผู้นำสหรัฐนะฮะเวลาที่สหรัฐมีผู้นำคนใหม่โดยเฉพาะที่มาจากพรรคการเมือง คนละขั้วกัน นะฮะ คนที่เพิ่งจะลงจากตำแหน่งไปเขามักจะ รักษามารยาททางการเมืองครับด้วยการไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนที่เป็นผู้นำปัจจุบันในแง่ลบอย่างเช่น ในสมัย ของทรัมป์เองนะครับหลังจากชนะเลือกตั้ง โอบามาที่กลายเป็นอดีตผู้นำก็แทบจะไม่ออกมาวิจารณ์ทรัมป์ ในช่วงอย่างน้อยๆเนี่ยก็ครึ่งปีแรกถึงหนึ่งปีแรกของทรัมป์ก็เราก็คงจะเห็นอาจจะจำกันได้นะครับท่านผู้ฟังภาพของโอบามาที่ไปเล่นกีฬาไปโต้คลื่นแบบมีความสุขสนุกสนานในขณะที่ ตอนที่โอบามา ชนะเลือกตั้งปี สองพันแปด อดีตผู้นำอย่างจอร์จ ดับเบิลยู บุช ที่มาจากคนละพรรคกันก็เลือกที่จะไม่วิจารณ์โอบามานะครับแล้วก็เอาเวลาไปเรียนการวาดภาพไป สนอกสนใจในเรื่องศิลปะแทนซึ่งก็แน่นอนครับมารยาททางการเมืองที่ผ่านมารักษาธรรมเนียมกันมายังไงทรัมป์แหวกทุกธรรมเนียมทรัมป์เองไม่เคยเชื่อฟังอยู่แล้ว ในเวที ซี แพค ครับช่วงหนึ่งของสุนทรพจน์ทรัมป์ก็บอกเลยว่าโจไบเดนนี่แหละนะฮะถือว่าเป็นประธานาธิบดีที่มีผลงานในเดือนแรกเนี่ยแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของสหรัฐเลย แล้วก็มีการเปรียบเทียบโดยใช้คำที่เป็นสโลแกนของตัวทรัมป์เองนะครับก็คือ America First หรือว่าอเมริกาต้องมาก่อนเนี่ยบอกว่าในยุคของโจไบเดน กลายเป็น America Last คืออเมริกา ต้องมาทีหลังไปซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็คือการที่พอไบเดนเนี่ยนะฮะมารับตำแหน่งปุ๊บ สัปดาห์แรกๆเลยก็ ยูเทิร์นนะครับแทบจะทุกนโยบาย ที่อื้อฉาวของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกำแพงกั้นพรมแดนกับเม็กซิโกการเปิดรับผู้อพยพการเลิกแบนพลเมืองจากหลายประเทศมุสลิมการนำสหรัฐกลับเข้าเป็นสมาชิกของอนามัยโลกนะครับหรือว่ากลับไป เป็นหนึ่งในผู้ที่ลงนามนะครับในข้อตกลงปารีสเพื่อลดภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับทรัมป์ก็เลยบอกว่านี่แหละไม่ใช่ America First แล้วแต่กลายเป็น America Last อเมริกามาทีหลังนี่นะครับคือ บอกว่าไบเดนเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่ไม่เอาไหนแต่ถ้าเทียบคะแนนนิยมจากโพลจริงๆเลยเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่า ตลอดเวลาเลยครับสี่ปีของทรัมป์ไม่เคยมีคะแนนนิยม เหนือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเกินครึ่งไม่เคยถึงเลขห้าสิบ มากสุดเลยอยู่แค่ที่สี่สิบเก้าในขณะที่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีมายังไม่ทันไร คะแนนนิยมเนี่ยอย่างต่ำก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในแท็กติกหรือว่ายุทธศาสตร์ของทำเนียบขาวรัฐบาลไบเดนก็คือทรัมป์จะว่ายังไงก็เรื่องของเขาจะวิจารณ์ยังไงก็อย่าไปยุ่งนี่นะครับเหมือนกับที่โฆษกทำเนียบขาวครับเจนซากี้บอกในการแถลงข่าวนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยจุดโฟกัสของทำเนียบขาวอยู่ที่เรื่องของการควบคุมโควิด สิบเก้า อยู่ที่เรื่องของวัคซีนงบประมาณเยียวยาก้อนใหม่ ไม่ได้ไปสนอกสนใจว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์จะพูดอะไรเกี่ยวกับโจไบเดนนี่นะครับก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่ทางนักยุทธศาสตร์การเมืองเขามองว่า เคยได้ผลมาแล้วในอดีตนะต่อให้ถูกวิจารณ์ขนาดไหนอย่าไปยุ่งเอาตัวไปยุ่งเนี่ยมีแต่เสียกับเสียคะแนนนิยมตัวเองก็ดีกว่าทรัมป์อยู่แล้วอย่าเอาตัวเองไป เรียกว่าทำให้แปดเปื้อนเลยเนี่ยนะครับคือไปปล่อยให้พรรครีพับลิกันเนี่ยเขาตีกันเองดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ เสียงในพรรครีพับลิกันแตกเป็นสองสายสองฝ่ายนะชัดเจนนะครับฝั่งหนึ่งบอกว่ายังไงก็ตามกำจัดทรัมป์ไปไม่ได้แน่ๆทรัมป์ยังคงเป็นผู้ที่ มีอิทธิพลอย่างมากภายในพรรครีพับลิกันในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า เราควรจะก้าวข้ามตัวบุคคลไปได้แล้วแล้วก็ยึดเอาอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมเป็นสำคัญอย่าไปยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่งแต่ปรากฏว่าจากงาน ซี แพค นี้นะครับมีการไป สำรวจความคิดเห็นผู้ร่วมงานประมาณสักพันคนนะครับปรากฏว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกครับว่าถ้าเกิดทรัมป์เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จะโหวตให้กับทรัมป์ตามมาด้วย คนนี้ครับ รอน เดอซันติสซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐฟลอริดาซึ่งก็เป็นสถานที่จัดงานเนี่ยนะฮะได้คะแนนนิยมไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือทรัมป์ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆนะครับเห็นได้ชัดเจนครับเดินเข้างานมาถึงล็อบบี้ปุ๊บเนี่ยเจอกับมาสคอตเลยฮะคือเป็นรูปหล่อทรัมป์ตัวเนี่ย เป็นทองเหลืองอร่ามเลยนะฮะเหมือนกับเป็นตัวการ์ตูนทรัมป์คือเป็นตัวทรัมป์แล้วก็หัวโตๆนะครับมีผู้สนับสนุนเนี่ยเข็นไปทั่วงานแล้วก็วางเอาไว้ที่ล็อบบี้ให้คนที่ผ่านไปผ่านมามาร่วมงาน มาถ่ายรูป กับ ตัวรูปหล่อนี้ได้นะครับก็เป็นสีทองทองนะฮะท่อนบน ใส่สูทผูกไทสีแดงยาวนะครับกางเกงเนี่ย เป็นขาสั้นลายธงชาติสหรัฐใส่รองเท้าแตะ มือข้างหนึ่งของ เอ่อรูปหล่อทรัมป์เนี่ยก็ถือรัฐธรรมนูญมืออีก ข้างหนึ่งก็ถือเป็นคาถารูปดาวเนี่ยนะฮะก็สร้างสีสันพอสมควร อย่างไรก็ตามนะครับในโพลเดียวกันนี้ครับพอไปถามว่า ถามจริงๆเห็นด้วยไหมถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยจะลงชิงชัยเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกรอบปรากฏว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าทรัมป์ควรลงสมัครอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยหรือไม่ก็ไม่มีความเห็น ถือว่าคะแนนที่ออกมาเนี่ย ไม่ได้ล้นหลามอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันนะครับก็ประมาณสักหนึ่งในสามเลยล่ะที่บอกว่าพรรครีพับลิกันควรจะ move on ควรจะก้าวข้ามผ่านทรัมป์ไปได้แล้วเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นเลยนะฮะว่าเป็นสัญญาณอันตรายของพรรครีพับลิกันจริงๆนะครับจากพรรคที่เคยยึดโยงอยู่กันด้วยอุดมการณ์ตอนนี้พรรครีพับลิกันของสหรัฐกลายเป็นพรรคที่ยึดโยงอยู่กับบุคคลคนเดียวหรือไม่อย่างไรนี่นะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์การเมืองที่น่าสนใจนำมาฝากกันในรายการ Insider Talk เช้าวันนี้ครับเช้านี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี้